รถมือ สอง ที่เทียบเท่ามือ หนึ่ง เหมือนแค่เป็น test drive เท่านั้นค่ะ คันนี้ไมล์หลักพัน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง Toyota Yaris หน้าใหม่ชนช็อปปี หกเจ็ด ค่ะ คันนี้ พันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันกระจังหน้าสวยๆ จมูกโด่ง ตาโตๆ สวยสดงดงามมากค่ะ คันนี้ได้ไปชอบมากๆ แน่นอนนะคะ ล้อแม็กค่ะแม็กสวยๆเลยค่ะ จากโรงงานนะคะ แม็กเป็นเหมือนกังหัน แล้วก็มีรอยหยักๆสีดำตัดกับสี silver เข้ากันลงตัวกับรถสีบรอนซ์เทาค่ะ คันนี้คิ้วกันสาดประตูแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่มีลายในตัวดูดีมีชาติตระกูลค่ะพวงมาลัย multifunction ทางด้านซ้ายและขวาค่ะ สามารถปรับเสียงลดเสียงบลูทูธได้ค่ะ หน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ปรับสี่ระดับและเกียร์ออโต้ ใครอยากได้รถเก๋งราคาดี รถเก๋งปีใหม่ๆ รถเก๋งประหยัดน้ำมันคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ไม่ว่าใครได้ไปชอบแน่นอน สภาพดีๆเลย สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือช่องทางการติดต่อบน Facebook ได้เลยค่ะ